32 ตัว ตัวแม่ 26 นอกนั้นตัวผู้เบิด ตอนนี้แปนอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮก ฝั่งห้วย เฮ็ดแล้วตอนเมษา 2565 เขาส่งมอบ 18 เมษา เบี้ยผักเกษตรขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวให้แพะมากินคือเก่า เบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำแห้งคัก ผมสิไปซ่อยชีวิตปลาข่อ โอ้ย บ่ทันแล้ว มันตายแล้ว ตายแล้ว ปลาน้อยก็ตายแหม ผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังวะ อยู่ห้วย แต่ว่าผมเห็นโตหนึ่งโตใหญ่ นี่ บ่ฮู้ว่าสิทันบ่ ซ่อยทันบ่ เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งดู ยังบ่ โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง แข็งเกเรเลย เบิ่งดู โอ้ย ไผมาอันนี้วะ ไผหว่านอิหยังลง สารเคมีลงบ่นี่ หรือว่ามันอากาศร้อนมันก็เลยตาย โอ้ อากาศร้อนแฮงมื้อนี้ มันน็อกน้ำบ่วะ น้ำน้อยไหม เบิ่งดูพุ่นน่ะ ปลาซิวก็ตายเด้ ปลาขาว โอ้ ฝนตกแล้ว ไปก่อน โอ้ เกิดในภพภูมิที่ดีเด้อ ปลาเอ้ย ผู้ลางคนคือสิเอาไปเฮ็ดกินได้อยู่ดอก แต่ว่าผมบ่เอาดอก ไปแล้ว